นี่ก็ได้น้ำมันมา แมวน้อย ไปใส่เอาค่ะ วันนี้ก็
ที่มาเอา
เขานัดมาเอาน้ำมันมะกอกค่ะ ที่เราเอาไปส่งให้เขากลั่นให้แหละ กลั่นน้ำมันให้แหละ เขานัดที่นี่ ปีนี้คนเยอะมาก
เอานะคะ
อันนี้เขาเรียก Dinosaur Park ลานไดโนเสาร์ มันก็จะมี garden เล็กๆ นะคะ อันนี้เป็นทางเขาจัดนะคะ มาขาย food truck ขายอะไรก็ได้ นี่ก็คือการกลั่นน้ำมันมะกอกสมัยโบราณค่ะ เอามาปั่นปั่นแบบนี้แหละ แล้วก็เอาเข้าเครื่องอัดอีกทีหนึ่ง สมัยแต่ก่อนที่ว่าปลูกทำเองอะ่ะ
เด็กแดง เยอะแยะ
มันก็เป็นลานเด็ก
เราจะเข้าไปดู garden ข้างใน
เข้าไปดูใน garden ค่ะ
มีโชว์
garden อันนี้แบบสาธารณะ ใครอยากปลูกก็มาปลูกเอาไปกิน นี่เข้ามาเยี่ยมชมค่ะ
พอกินแล้วนี่
ผักสลัดงามๆทั้งนั้นแบบปลูกแบบว่าไม่ค่อยได้รดน้ำนะเพื่อนๆ เพราะว่าที่นี่มันแดดมันไม่แรงไง แล้วก็อาศัยแบบ
มะเขือ
ฝนธรรมชาติมั่ง ถ้าแบบแห้งๆก็รดประมาณเนี้ย เป็นผัก
นี่ก็น่าจะเป็น cauliflower
แบบว่า
ต้นใหญ่มากเลย
ปลูกหลายชนิดหลายพันธุ์ผสมผสานไง
อันนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกัน กินได้อยู่
แล้วก็หนอนมันก็เลือกไม่ถูกใช่ไหมว่ามันจะกินอะไร <laughs> ไม่เหมือนของเรา เราปลูกแบบว่า
อันนี้ผักแป้นบ้านเรานะคะ
ไม่นี่ไง
อันนี้
หนอนมันก็
เม็ด
เลือกกินอย่างเดียวเลยใช่ไหม อันนี้มันมีทั้งพริกทั้งอะไรนะอุ้ยพริกแบบนี้นะเพื่อนๆชอบมากตำส้มตำอร่อย
สตรอเบอรี่โอ้ chili เขา อันลูกอย่างนี้แหละค่ะตำส้มตำอร่อย
แบบพริกขาดน้ำแบบนี้แหละอร่อย
แห้งๆแบบนี้แหละตำส้มตำอร่อยมาก
จะหอม ออนซอนผักดูดิไม่ค่อยได้รดน้ำนะ
ดูผัก น่ากิน อันนี้
แต่ดินอันนี้เป็นดินที่แบบ
ที่ใส่แรมนะคะ
ขยะ ในครัวเรือนไง แล้วก็เอามาหมัก เอามาหมักแล้วก็มาเทใส่
Have a look.
นี่แหละดินอันนี้แหละ
This one
หรือว่าบางทีเขาก็ตัดกิ่งไม้ลงใช่ไหมแล้วเขาไปบดบด
เรา
แล้วทีนี้เขาเอามาหมักต่อ แค่เอาอะไรคลุมดิน
เราปลูกช้าไปหน่อย
เฉยๆนะ แล้วหลังจากนั้นมันก็กลายเป็นจากสีเขียวก็เป็นสี
สลัด
ดำๆอ่ะ แล้วมันจะเป็น
อันนี้กิน
ปุ๋ยอย่างดีเลยนะ ดูดิ
ไปทำข้าวขาหมูนะคะอร่อยนี่
เพราะว่า ผักเขาได้สารอาหารเต็มที่ไงแมลงมันก็
มันเหมือนเคลแหละ แต่ว่า
กัดกินใบไม่ได้
ผักไม่หยิก นี่สลัด rocket สลัด
อันนี้ก็เคลนะ
อร่อย แต่มันออกฉุนๆนิดนึง
มีหลายชนิด เคลใบหยิกเคล
อันนี้ผัก
แต่ใบไม่หยิกแบบนั้นอ่ะ
ผักกาด
เอาไปใส่แบบเป็นข้าวขาหมูแทนคะน้าแบบอร่อยนะ เนี่ยสลัด
เขาทำไมเขาปลูกงามจัง
เราชอบออกขมๆไง เราก็เลยไม่ค่อยปลูก แต่ที่จริงผักสลัดพวกนี้มันแพงอยู่แพง
เต่าทอง
เพื่อนๆขนาดอยู่ในประเทศเองก็แพง
Ladybug.
ส่งไปไทยไม่ต้องพูดถึงนะแพงมาก
Rabbit ไง
Where? They're showing back.
Oh my God.
เนี่ย kale เขาอะ
Rocket salad.
ดอก
อร่อยค่ะ มันผักกาด ผักกาดหินบ้านเราอะ
นี่ดูดิ kale เนี่ย
กะหล่ำม่วง
เอาไปใส่
กะหล่ำดอกม่วง
ยำขนมจีนก็อร่อย
โอ้ย
ใส่ก๋วยเตี๋ยวก็อร่อยค่ะ แทนคะน้า
อันนี้บีทรูทเราก็ปลูกนะ <laughs> แต่เราก็ไม่ค่อยกิน อันนี้ก็ kale ใบหยิกอ๋อผักชี เนี่ย ถ้าผักชีเขาไม่รดน้ำนะคะ มันจะหอมมากเลยนะเนี่ยเขาไม่รดน้ำนะหอม หอมแรงมากเลย หอมแรงเอ้ยมาดูเลยมันอ๋อดูเลมอนเขาเลมอนต้องการน้ำเยอะมาก กินใบได้นะคะบีทรูทอ่ะ อันนี้มีหัวแล้วนี่ Yeah. Capsicum พริกหวาน เฮ้ย ฮัลโหลกะหล่ำปีกับพวกกะหล่ำพวกตระกูลเนี้ยเขาต้องการปุ๋ยมากเลยนะเนี่ยเฮ้ยโกมเด้ผักกาดหินบ้านเรา <laughs> ดู โอ้ยพริก เราชอบอยากกินพริกอันนี้เนาะผัดขิงเนาะผัดขิง นี่ ใบใหญ่มากค่ะ กระเทียม Yeah, you want to see that? แบบนี้แหละเขา ไม่พอน้ำอย่างนี้เนี่ย อร่อยอ่ะเอาไปผัด Bok choy อันเนี้ย bok choy อ๋อ ดูมะเขือโก potato แล้วก็มิ้นท์มิ้นท์คนที่ไม่กินปลูกดีดีอ้าวผักชีไม่ก็ผักชีเขา เราปลูกไม่เป็น อันนี้ผักชีก็ dill นะคะ dill ไม่ใช่ dill ไม่ใช่ dill อันนี้ fennel เหมือนบ้านเรา มันใครกินได้เก่งนะคะ fennel อันนี้ fennel ไม่ใช่ dill ไม่ใช่ผักชีคะน้านี่ก็คะน้าหอมนี่แหละ หอมแดงอะบ้านเรานี่แหละเอ๊ะ What do you want?
อันนี้ celery ไม่ใช่พาสลีย์นะคะ celery เดี๋ยวดมดมกลิ่นกัน อ๋อ อันนี้พาสลีย์ ไม่ใช่ celery ไม่ใช่ขึ้นช่าย เหมือนในผักชีไทยเราแต่ว่ากลิ่นมันฉุน นี่สีนี้ เคลสีส้ม ตระกูลเดียวกันนะ หลายสี นี่ bok choy
Rocket สลัดอร่อยนะคะเนี่ย แต่มันออกฉุนๆ ใส่อร่อย
These lettuce leaves look so yum.
ปีนี้เขาบอกว่าได้น้ำเยอะ น้ำมันเยอะมาก เป็นถังมาเลยค่ะ
Alright, so
เป็นผัก
อยู่ติดสนามบินค่ะ เครื่องบินก็มาทุก 5 นาที เราชอบดูนะเครื่องบินน่ะ แต่ว่าเราไม่ชอบขึ้น ดูยืนดูมีแต่เราเนี่ย
Salad here, aeroplane.
มาต่อเนื่องเราก็ชอบดูดีดี ก็มีหมามีอะไรเขาพามานะ แต่หมาเขามารยาทดีมากนะ ไม่เห่าไม่อะไรเหมือนหมาเรา <laughs> น่ารัก